เข้าสู่ช่วงกับข้าวพนักงานอีกแล้วค่ะ หลายคนรอลุ้นทุกวันเลยว่าวันนี้พนักงานเหมยจะได้กินเมนูอะไรอื่นเลยค่ะ
อะไร
เหมยก็จะเอาพริกและกระเทียมมาผัดให้หอมก่อนค่ะ เพราะเมนูนี้เหมยจะผัดหน่อไม้ใส่หมูสับหรือหมูสับผัดหน่อไม้นั่นแหละทุกคนเป็นหน่อไม้ดองด้วยนะ ผัดพริกกับกระเทียมจนเราจามแล้วหรือหอมฟุ้งไปทั่วร้านแล้วเหมยก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ ทั้งหมดสิบกิโลเลยเวลาผัดกระทะใหญ่ๆแบบนี้บอกเลยออกแรงเยอะมากค่ะทุกคนรู้สึกว่าก้นมันเริ่มไหม้เราต้องรีบเติมน้ำเหมยก็จะมาปรุงรสค่ะด้วยน้ำปลาค่ะทุกคนก็ใส่ซีอิ๊วซอสฝาเขียวลงไปค่ะเยอะๆเลย
เวลา คน ค่ะ
จากนั้นเหมยก็จะโรยพริกไทยเพื่อความเผ็ดร้อนค่ะ และก็เติมรสดีเพื่อความนัวและความเค็มค่ะ และก็น้ำตาลทรายนะ ถามว่าชูรสใส่เหมือนเดิมไหมยังใส่เหมือนเดิมนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ เพราะเดี๋ยวแต่ละคนก็จะดราม่ากันแล้วคือลืมใส่น้ำมันหอยค่ะ
กัน
ก็เลยเอาน้ำมันหอยมาเทใส่จุกๆเลยค่ะจากนั้นก็จะผัดจนให้หมูมันสุกเลยค่ะ
จาก
ถึงจะค่อยใส่หน่อไม้นะทุกคน แรงเริ่มหมดแล้วค่ะ ไปเรียกเจ้าของเวรที่เขาผัดอะไปเรียกเขามาช่วยผัดแล้วค่ะ อันนี้เป็นเวรไอ้หมึกนะทุกคน แรงผู้ชายมันก็จะดีกว่าค่ะ จากนั้นเหมยก็จะใส่หน่อไม้ไปค่ะ เป็นหน่อไม้เปรี้ยวนะ ล้างมาแล้วค่ะ บอกเลยนาทีนี้แทบจะคนไม่ไปเต็มกระทะไปหมดล้นกระทะไปหมดเพราะหมูสับก็สิบโลหน่อไม้ก็สิบโลค่ะทุกคน
เพราะ
ผัดหน่อไม้ร้านเหมยอาเชฟใหญ่เขาชอบพาผัดใส่ใบแมงลัก อร่อยนะทุกคนไปลองนะ มันเข้ากันแบบแซ่บมากทุกคน มันไม่น่าเชื่อว่ามันได้ด้วยเหรอ ผัดแบบไทยๆแล้วใส่ใบแมงลักอะอร่อยส่วนมากที่เหมยเคยเห็นเขาก็จะผัดใส่ใบกะเพราหรือใส่ใบโหระพาผัดใส่ใบแมงลักมันก็อร่อยไปอีกแบบนะทุกคนไปลองทำดูได้นะ
ส่วน พอ
พอผัดเสร็จแล้วเหมยก็จะมาตักแบ่งให้พนักงานคนละหนึ่งถุงเหมือนเดิมค่ะ คนละสองทัพพีจุกๆเหมือนเดิมค่ะ เมนูนี้เหมยชอบนะหน่อไม้ดองมันก็จะมีความเปรี้ยวค่ะ แล้วเราก็จะผัดให้ออกเค็มออกหวานหน่อยค่ะ อร่อยมาก ผัดใส่พริกแห้งนะ โอ้โห เผ็ดร้อน โอ้แซ่บทุกคน ข้าวหมดหม้อได้เลยนะเมนูเนี้ย เข้าสู่ช่วงกับข้าวพนักงานอีกแล้วค่ะ หลายคนรอลุ้นทุกวันเลยว่าวันนี้พนักงานเหมยจะได้กินเมนูอะไรอื่นเลยค่ะ
อะไร
เหมยก็จะเอาพริกและกระเทียมมาผัดให้หอมก่อนค่ะ เพราะเมนูนี้เหมยจะผัดหน่อไม้ใส่หมูสับหรือหมูสับผัดหน่อไม้นั่นแหละทุกคนเป็นหน่อไม้ดองด้วยนะ ผัดพริกกับกระเทียมจนเราจามแล้วหรือหอมฟุ้งไปทั่วร้านแล้วเหมยก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ ทั้งหมดสิบกิโลเลยเวลาผัดกระทะใหญ่ๆแบบนี้บอกเลยออกแรงเยอะมากค่ะทุกคนรู้สึกว่าก้นมันเริ่มไหม้เราต้องรีบเติมน้ำเหมยก็จะมาปรุงรสค่ะด้วยน้ำปลาค่ะทุกคนก็ใส่
เวลา คน ค่ะ ก็